สอง
กล้องส่องหน้าจอใหม่
ไปค่ะ
กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่กับ 4 ศิลปินจากบ้าน AF นะฮะ Academy Fantasia ที่มากับ
ใช่ครับ
AF Comedy Show Must Go On นะครับเป็นโชว์ที่น่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่มีการผสมผสานกันระหว่างคอนเสิร์ตเพราะว่าอันนี้แน่นอนนะครับมาจากบ้าน
อืม
AF เนี่ยต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าเอามาบวกกับเรื่องของละครเวทีใช่ไหมฮะเรียนศิลปกรรมอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ละคร อืมใช่ครับ ใช่ครับ
ละครเวทีมันใช้ศาสตร์อะไร
โอ้โหหนักเลย ก็มีเรื่องการพูดแบบว่าการร้องเพลงแบบว่าออกเสียงแบบดราม่าแบบว่าร้องลากยาวอะไรอย่างงี้ก็คือ
อ๋อเห็นไหม
ที่สำคัญคือเด็กวัยรุ่นอย่างพีไม่มีปัญหาพูดจาไม่ชัด
ทำไมอ่ะ เออ
ใช่มันมีปัญหาตรงนี้
อย่างนี้ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักนะ เพราะว่าในบ้าน AF ก็มีวัยรุ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ ยกเว้นคุณโจนะ
ใช่ วันจุดนี้เขาเรียกว่า ถามนี่เลยถามคนนี้ดีกว่าครับ
อ่ะคุณตีคุณตี
ครับผม
อ่า
รุ่นพี่ไงรุ่นพี่รุ่นน้องไง
เออ
ที่เดียวกันเรียนด้วยกัน
ศิลปกรรมเหมือนกัน
เจอพี่ตีบ่อยๆครับเจอพี่
เฮ้ย
ศิลปกรรมเหมือนกัน
ตีบ่อยๆนะครับ
งั้นเรียนหนักๆนะ จะได้เก่งเหมือนพี่เขา
ที่เมื่อกี้แอบบอกไปแล้วบอกว่ารีบๆเจอเขา
เล่น
นี่
เยอะ
เออ
พี่ฟังประวัติพี่ตีมาผอเรียกไปคุยเลย
ทำไม จริงป่ะ
จริง
ว่า
นี่คุณต้องทำงานต้องเหมือนพี่ตีเขานะ
เออเหรอ
พี่ตีเขาอยู่ที่นี่มาที่นี่มาอะไรมาเขาขับรถไปกลับตลอดเวลาเลยนะ
เออ เออเหรอ
สู้ๆนะดูพี่ตีเขาเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
อ่านี่เป็นตัวอย่างของน้องๆแล้ว
ตกไปคำนึงเขาบอกอย่าดูพี่ติ๋
ๆตกคำว่าอย่า
ตกคำว่าอย่าไป
ว่าอย่างนั้นยังไงครับยังไงต้องทำยังไง
เป็นยังไงยากไหมยากไหมต้องมีการซ้อมอะไรแบบว่าอย่างพลังในการที่เราจะต้องแสดงออกมาในละครเวที
โอ้ใช่ครับคือละครเวทีนี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสดไงครับคือมันห้ามพลาดไงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นละครทีวีทั่วไปเนี่ยมันก็จะเอ้ย
ดูสินี่คนนี้
เทคได้
พลาดก็เทคได้
อืม
แต่นี่คือพลาดแล้วพลาดเลยนะ
อ่า
และยิ่งงวดนี้เนี่ยมันมีแค่สองรอบนะครับ
ครับผม
ยิ่ง
นี่หวยเหรอคะ
คนที่เล่นไม่ใช่หวยครับผม
งวดนี้
งวดนี้งวดนี้
สวัสดี
เฮ้ย
มานี้
ไอ้อย่าขัดน้องเขาสิ
อ่ะ ถึงไหนแล้ว
ครับผมงวดนี้มันมีสองรอบครับ
เห็นไหมเราก็ลืมแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
งวดนี้มันมีสองรอบ
สำหรับ
มีแค่สองรอบ
ครั้งเนี้ยมีสองรอบใช่ไหมแล้วยิ่งผมกับพี่อย่างพี่ประชาก็เล่นคนละรอบ
ครับ
พลาดแล้วพลาดเลยนะ
จริงจริง
อ่า
มันต้องแบบมีสมาธิในการซ้อมมากๆ
จริง ค่ะ
ครับผม
แล้วก็คือมันเหมือนกับอันนี้มันเหมือนเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย
อืม
แล้วยิ่งคิวตลกเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางคนจะรู้สึกว่ามันไม่เห็นต้องซ้อมเลยค่ะอย่างคนที่เป็นคนตลกตลกอย่างไอ้พี่โจอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งถ้าจะส่งมุกมากๆต้องยิ่งซ้อมเยอะ
อ่า ครับ ใช่จริงอันนี้มีหลายคนเนี่ยชอบคิดผิดๆนะ
ๆค่ะ
คือแบบว่าเล่นตลกแล้วแบบว่าปล่อยไม่ปล่อยแบบ
อันขับเหรอพี่เจ
สดเลย
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปสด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 ๆมุกหมดนะ
อ๋อ
เตรียมตัวนี่โอ้โหยิงกันปุ้งปังปุ้งปังเลย
ปังปังเลย
นี่
เป็นไงล่ะ
ผมว่าคนนี้
เฮ้ย
เนี่ยซีซั่นนี้
เออ
ปังปังเลย
เขามาแน่
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ตามนะ
มา
บอกพี่สังเชิญตัวไปแล้ว
ตามนะ
ใช่
มานิ่งๆมา
ตามนะตามนะตาม
น้อง
นิ่ง
น้องธรรมชาติ
นะ
ๆน้องก็ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ
ธรรมชาติ
ชอบตรงที่จังหวะเป็นของตัวเองตลอด
เออ
ใช่นี่ผมว่า
เลย ปังปังเลย
ใช่
ปังปัง
สิทธิ์ร่วมสถาบัน
เออเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากนะฮะ
ได้ครับ
ครับ
เรียนที่ไหนนะครับเรียนที่ไหนนะครับ
มสวครับมสว
โอเค
ขาวแดงครับพี่เจรู้จักเปล่า
อะไรนะ
ขาวแดง
รู้จักรู้จัก
โอเคครับ
ใช่เคยไปกินอยู่
ไปแถวไหนบ่อย
ไปประสานมิตรบ่อย
อ๋อโอเค
อ่า โอเคกลับมากลับมากลับมา กลับมาเดี๋ยวจะเลยเถิดนะฮะแล้วคุณพัชชาเป็นยังไง
จ้าจ้า
ค่ะ
ก็เล่นรอบเดียวเหมือนคุณตี
จริงค่ะ
ครับผมต้องมีการเตรียมตัวหนักกว่าคนที่เล่นสองรอบไหมเพราะว่าคนที่เล่นสองรอบเนี่ยนะเขาผิดรอบหนึ่งแก้ตัวรอบหนึ่งนะ
เตรียมตัวหนักไหมมันต่าง
นี่ เดี๋ยวผมชอบตรงที่ว่าเขาผิดรอบหนึ่งเขาแก้ตัวรอบหนึ่งนะคือผิดชัวร์ คือไม่ใช่อย่างนั้นสิก็ถ้าเกิดเล่นสองรอบก็ต้องดีทั้งสองรอบสิ
อ่าก็รอคุณแก้อยู่นี่แหละคุณโจ
แล้วเมื่อกี้พระชายตอบแล้วเอาพระชายตอบก่อน
คือจริงๆแล้วมันต้องไม่ผิดนะแล้วก็อย่างหนักไหมมันจะหนักกันคนละแบบค่ะ
เออ
อืม
คืออย่างคนที่เล่นสองรอบเนี่ยก็จะต้องซ้อมเยอะกว่าเพราะว่าก็จะมีบทบาทต่างกันไปอย่าง
อืม
อืม
พันเนี่ยเล่นก็เล่นเป็นศิลปินที่เล่นในคอนเสิร์ตเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องซ้อมอย่างที่บอกคืออดกลั้นนิดนึงเพราะว่า
อืมห้ามขำใช่ไหมเพราะว่ามุก
ได้
เนาะ
ที่เขายิงกันมาตักรอบแรกหรือว่าที่เขาซ้อมกันมา
ใช่
เราไม่ได้มีส่วนตรงนั้นแต่ว่าเราไปแสดงคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นก็ต้องอดกลั้นไอ้ความขำ
ถูกต้อง จริง ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆผมว่าเขาน่าจะปล่อยไหลนะพี่สังเขาดูขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆแล้วบางทีอาจจะต้องโฟกัสบ้างนิดหน่อยครับมันเหมือนกับว่าบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าบางครั้งเคยมีโอกาสเคยเห็นไหมครับเวลาคนที่ขำแล้วหลุด
อืม ครับ เออผม
ขำแล้วแบบยังขำอยู่
แล้วไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังขำแล้วยังไปต่อไม่ได้บางทีมันก็ทำให้จบโชว์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องกลับมาให้ได้
อันนี้ก็ต้องมีการอดกลั้นซึ่งยากมากนะขอบอกนะยากจริงๆผมแค่จัดรายการกับวีเจภูมินะฮะ
ครับ
พี่พูด
เวลาพี่เขาปล่อยมุกแบบปล่อยแบบไม่ยั้งอ่ะ
ครับ
ผมก็แย่เหมือนกันนะฮะใช่แล้วก็โชว์ก็เจ๊งครับเจ๊ง
ใช่ เฮ้ยเขาต้องกลับมาได้สิ
แล้วเจ๊งเพราะผมอะนะฮะ
เออน่ะ
โอ้ยอะไรอย่างนี้
ไม่ช่วยน้องไงเออแล้วคุณซานิล่ะครับมีการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างตอนนี้ซ้อมถ้า100%ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมรับ
สักตอนนี้เพลงที่แต่งใหม่ขึ้นมาเพื่อไอโชว์เนี้ยค่ะก็เรียบร้อยแล้วมีได้แบบไปโปรโมทแล้วเรียบร้อยชื่อเพลงว่า
อืม ครับ
Facebook
ครับ
นะคะก็ ซ้อมไปได้ระดับคืออย่างที่บอกโชว์เนี้ยจะต้องใช้เครื่องดนตรี แต่ว่าเครื่องดนตรีที่จะใช้ก็คือเป็นพวก iPad
ครับผม
ค่ะก็เล่นเล่นตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ระดับ 70
ตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อ iPad กันอยู่
โอ้ซื้อสดด้วยนะ
ใช่
แล้วเป็นเพลงพิเศษในคอนเสิร์ตนี้
ใช
จริงป่ะแล้วทำไมถึงดึงเอา
ค่รับตอนนี้ถ้าเกิด
iPad มาเป็นพระเอกของ
เอามันจะ เป็นมัน
มันจะมีไอ้โปรแกรมที่แบบเป็นเครื่องดนตรี
ใช่ครับ
เหรอ
ที่เขากำลังฮิตฮิตกันตอนนี้ไงคะตอนนี้คะ
มัน
ที่แบบว่า 27คนน่ะพี่
คือ ผม
พี่
เจ
ไม่
ปังปังเลยปังเลย
ไม่
27คนน่ะโอ้โหเขาจะตายพี่เจพลาดได้ไง
ใช่เออ
คือถ้าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ห่างไกลตัวผม
ผู้หญิงน่ารักพี่เจ
จริงป่ะ
จริงพี่
เริ่มใกล้ตัวเข้ามาทันทีแล้วว่าอย่างนี้ถูกต้องถ้าทางนี้จะถูกต้องเลย
กดเสียกดเสีย
ชอบจังหวะเขาไหมล่ะ
นี่
ดีมากเลยครับปังปังผู้หญิงเยอะพี่เจแล้วดูสิพี่เจ ขอบคุณมากไอ้ปีเตอร์
ไม่เราต้องบอกว่าเล่นยิ่งเล่นสองรอบยิ่งลำบากเพราะว่าต้องบอกว่าคนที่มาดูเนี่ยเขาก็ต้องมาดูสองรอบแน่นอนเพราะว่าศิลปินแต่ละคนก็คือต่างผลัดกันมาเล่น
อืม ครับผม
คนนึงอาจจะอยากดูพัชชารอบนึงอีกคนนึงอาจจะอยากดูปุ้ยฝ้ายอีกรอบนึงหรืออะไรก็แล้วแต่และยิ่งสองรอบเนี่ยไอ้มุกเราที่เล่นเนี่ยคืออาจจะเป็นมุกแบบเดิมแต่เราอาจจะมีพลิกแพลงนิดนึงถ้าเกิดรอบแรกเล่นไปแล้วฮาไปแล้วรอบสองลำบากแล้ว
อืม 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 ใช่ไหม
แต่เขารู้แล้วเขาจะ
อันนี้
อ่ะ
รู้ก่อน
จริงนะ
งั้นรอบแรกก็อย่าเล่นฮา
เออ
โอ้ยคิดดีจังเลย
เอ้ยเอ้ย เด็กศิลปกรรมมสวเป็นอย่างนี้นี่เองจังหวะดีมาก
แต่หนูก็อยู่มสวไม่เห็นเป็นเหมือนพวกนี้เลย
โอเคนี่มีหยิกขากันแล้วนะฮะ
นี่ผมไปไม่เป็นเลย โอ้ตีเอ้ย คนนี้มีแววนะครับ
ไม่หรอกสองรอบเนี่ยนะเขาใส่กันเต็ม 100% อยู่แล้วนะครับตอนนี้
ใส่เต็ม
ค่ะ
นี่ก็ซ้อมกันอย่างหนักเลยใช่ไหมฮะยังไงเนี่ยไปดูรอบไหนเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าดู2รอบเนี่ยมันต้องมีการ ความแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคนที่เป็น professional เนี่ยนะผมเชื่ออย่างหนึ่งแล้วก็ Academy Fantasia นี่เขา professional กันหมดนะเขาจะไม่ยิงมุกซ้ำกันสักเท่าไหร่นะคือเวลาเล่นมันกระอักกระอ่วมอะ
เฮ้ยพี่อย่าพูดแบบนั้น
เราบิวให้เขามาเต็มไง
อยู่ดีๆก็สร้างบรรทัดฐาน
เราบิวให้เขามาเต็มไง
แล้วเล่นลงมาแล้วไม่มีอะไรเลยนะ
เราบิวให้เขามาเต็มไง
ไม่ก็แต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของสองรอบที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวศิลปินเนี่ย
ครับ
บางทีวิธีการแก้ปัญหาของศิลปินทั้งสองรอบก็อาจจะไม่เหมือนกัน
เออใช่
ใช่
สมมุติว่าพัชชาเจอปัญหาแบบนี้
อืม
กับตีเจอปัญหาแบบนี้
ครับ
พัชชาใส่เสื้อผิดใส่เสื้อผู้ชาย
อืม
มันก็
แต่ตี
แต่ถ้าตีใส่ผู้หญิง
ตีใส่เสื้อผู้หญิงปั๊บโอ้เขาต้องมัดน้อยค่าแม่มาแล้ว
เอ้ย ขอร้องเลยนะขอร้องเลยอย่าผิดอะไรแบบนั้นนะตีนะ
ครับ
ไม่งั้นแบบโอ้โหไม่ไหว
นะครับ เออ
คนนี้ของดี เขาดีจริงๆขี่มอเตอร์ไซค์นะโอ้ย
ครับ
ใช่ปะ
ไอร้อนนี่ขึ้นมาเลย
ทำไมอ่ะทำไม
แนบแนบ โอ้ย
ไปกันใหญ่แล้ว
เออตีตัวเด็ดนี่ผมตัวเด็ดครับ
ครับ
เยี่ยมครับก็คือแต่ละโชว์ก็จะมีความแตกต่างที่ตัวศิลปินตัว
Character ของ
ใช่ครับ
character ของศิลปินและก็การแก้ไขปัญหาที่อาจจะออกมาแตกต่างกัน
ศิลปินค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้บัตรจำหน่ายหรือยัง
เรียบร้อยค่ะบัตรจำหน่ายเรียบร้อยแล้วที่
ที่ไหนยังไง
v-booking.com ค่ะ
v-booking.com นะครับ
หรือว่าโทรศัพท์ง่ายๆนะคะ 029009999 แล้วก็กด 4 ค่ะ
โอ้โห
ทำไมเสียง soft
เสียงเป็นโอเปอเรเตอร์มากเลยอ่ะ
ทำไมอยู่ดีๆก็เสียง soft ล่ะ
เขาจะได้อยากโทร
ขออีกทีขออีกที
029009999 แล้วก็กด 4 ค่ะ
ดึงดูดมากครับ
ไม่ไม่
ดึงดูดมากดึงดูดมาก
ไม่ เฮ้ย
จะได้ไปนั่งตรงนู้นไปนั่ง
จังหวะน้องผมเป็นยังไงอ่ะ
สุดๆครับ
โอ้โห
ไปนั่งตรงนู้น
เสียงฟังแล้วแบบน่าซื้อเลยนะครับ
ได้ซื้อเลยใช่ไหมเอาตังมาเท่าไหร่ครับบัตรครับเท่าไหร่ครับ
น่าเลยจอง
บัตรเท่าไหร่ครับตีครับ
มีอะไรนะ800มี 1,000 1,200 1,500 2,000 3,000
800ครับ 1,000ครับ 1,200 1,500 2,000 3,000ครับผม
โอเคซื้อราคาไหนก็ได้ v-booking.com หรือว่า 02
9009999 แล้วก็กด 4
พี่ซื้อ 3,002 ใบเลยใช่ไหมเนี่ย
ใจไม่ดีเลยพี่
เดี๋ยวนะอันนี้มันเสียงบัตรคอนเสิร์ตหรือเสียงอะไรเนี่ย
อะไรคะ
ไม่ ผมชอบที่ภาพแคบมาเลยเหมือนก็โทรไปฟังคลิปอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ต้องกระจาย
คอนเสิร์ตเล่นที่ไหนครับ
ธันเดอร์โดมค่ะเมืองทองธานีค่ะ
ที่
วันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ19มีนาคมค่ะ
โอเคอ่ะเป็นการเป็นงานแล้วเห็นไหมเป็นการเป็นงานแล้ว 19 มีนาคม
Yeah.
Thunder Dome
ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นการเป็นงานเลยนะที่คุยกันมา
บัตรมีหลายราคา
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตามตังในกระเป๋านะฮะตั้งแต่800 บาทถึง 3,000 บาทนะครับ
ค่ะ
มีแก๊ประหว่างแต่จำไม่ได้นะฮะ
มันจะมีเหมือนกับว่าในส่วนของที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเราผิดพลาด
800เนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ผิดพลาดกันตั้งแต่
ไอ้บ้า
มันเหมือนกับว่าเราต้องมีการแก้ไขสถานการณ์เว็บเข้าไป800นั่งหน้าสุดเลย
อืม
มานั่งนู่น
โอเคคนก็จะไม่ซื้อ
แล้วเราก็
3,000 แล้วเดี๋ยวทางทรูก็จะมาด่านะ
ไม่ใช่ เราจะต้องแก้ไขได้ครับ
ครับผม
ปุ๊บเราต้องเดินไปเล่นถึงนู่นอะไรอย่างงี้ให้3,000ได้เห็นชัดๆอะไรอย่างงี้
อ๋อ คือจะมีเซอร์ไพรส์โผล่ขึ้นมาตลอดเวลา
แล้วถึงเวลาจริงไม่มีทำไงเนี่ย
ใช่ ก็
สร้างบรรทัดฐานเนี่ย
อ้าว เราก็ต้อง
ก็เอา 3,000มานั่งข้างหน้าไง
เราก็3,000นั่งหน้าไง
เออ
เออเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนายขัดทำไมอ่ะ
โอเค โอเคสำหรับAF Comedy Show Must Go On วันนี้เราก็ได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ 19 มีนาคมนะฮะเป็นวันอะไรครับ
วันที่ 19
วันเสาร์ครับ วันเสาร์ครับ
เป็นวันที่
วันเสาร์ครับ
นีลอาร์มสตรอง
วันเสาร์ที่ 19 มีนา